และอีกหนึ่งสตูดิโอวิวาที่น่าสนใจในซอยทองหล่อนะคะ นั่นก็คือวิวา Forever Studio ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีความเก่าแก่ไม่แพ้กับที่อื่นๆเลยค่ะ เพราะว่าได้เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ รวมๆแล้วนะคะถึงปีนี้ก็ เก้า ปีเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่มีความน่าสนใจแล้วก็มีรูปแบบนะคะยังไงบ้างค่ะ คุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็คงจะสงสัยแล้วล่ะค่ะว่าที่ร้านวิวา Forever Studio นะคะเขามีรูปแบบกันแล้วก็มีเทคนิคการถ่ายภาพยังไงที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเอ้ยกำลังยืนอยู่ข้างๆเจ้าของร้านวิวา Forever Studio ค่ะ คุณลาภภูมิวรันพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คำถามแรกที่จะถามเลยนะคะ อยากทราบว่าความเป็นมาของที่ร้านนี้ เก้า ปีแล้วนะคะ มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ผมเข้าใจว่าธุรกิจตัวนี้จะเดินจะเดินไกลนะครับตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ไต้หวันแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลยลงทุนสร้างโดยที่เรียกว่าค่อนข้างจะโอเวอร์
คือเปิดมาก็ใหญ่เลย
แต่เรา โดยมาก็ใหญ่เลย เรามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว พื้นฐานของเราอยู่ตรงไหนก็คือการสร้างสตูดิโอตรงนี้ เราทำเป็น background ที่เป็นของจริงทั้งนั้น ทีนี้ถึงจะพื้นฐานของเราดีแค่ไหน มันก็ไม่ได้แตกต่างกับร้านอื่น ซึ่งถ่ายภาพออกมาก็เป็นของธรรมดา
ค่ะ
ก็คือเป็นภาพ portrait ธรรมดานี่แหละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปแบบก็คือเอาดิจิตอลเข้ามาช่วย
อืมเห็นบอกว่าจะมีเทคนิคการซ้อนภาพด้วยถือว่าเป็นที่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นที่แรกในสตูดิโอใหญ่ ๆ แบบนี้
อืม เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทราบรายละเอียดนะคะของที่ร้านวิวา Forever Studio ไปแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะ ที่บอกว่าแหมได้ยินอย่างเดียวไม่พอต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ มาได้เลยค่ะที่ซอยทองหล่อ สิบห้า มาดูว่าภาพถ่ายของเขาสวยงามมากแค่ไหนค่ะ ตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณลาภภูมิวรันพงษ์เจ้าของร้านวิวา Forever Studio มากนะคะ ที่มาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าแต่ละสตูดิโอถ่ายภาพวิวาค่ะ เขาจะมีสไตล์การถ่ายภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งสตูดิโอที่เอ้ยกำลังจะพาไปค่ะ รับรองว่ามีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Every time you are near, just like me.
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเอ้ยนั่งอยู่ในสตูดิโอวิวาชื่อดังค่ะในซอยทองหล่อเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือร้าน The Classic Studio ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับผู้จัดการของร้านนี้นะคะว่าประวัติความเป็นมารวมทั้งแพ็กเกจของที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะตอนนี้เธอนั่งอยู่ข้างๆเอ้ยแล้วค่ะคุณวิมลพรสูงเจริญสิริค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ขออนุญาตถามชื่อเล่น
ค่ะ
พี่ชื่อว่า
ก็เรียกสั้นๆว่าวิละกันค่ะ
คุณวินะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าต้องถามก่อนเลยว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะถึงได้มีการตั้ง The Classic Studio ในซอยทองหล่อ
ก็ถ้าเริ่มต้นนี่เอ่อเมื่อสิบปีสิบปีที่แล้วนะคะก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจแต่งงานในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ซึ่งรูปแบบก็คงแบบเอ่อมาจากที่ประเทศไต้หวันนะคะเป็น original ของเขาทีนี้เอ่อในส่วนของบ้านเราเมื่อให้ความสำคัญกับการถ่ายภาพมากขึ้นร้านเราจึงเริ่มกำเนิดก่อตั้งขึ้นเป็นร้าน
อืม
The Classic Studio เมื่อประมาณหกปีกว่าที่แล้วขึ้นสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะคะในปีนี้ เอ่อในสไตล์ของรูปแบบของร้านที่นี่นะคะก็จะเป็นสตูค่อนข้างสำหรับคนทันสมัยนะคะเป็นสตูดิโอที่สำหรับบริการถ่ายภาพแต่งงานบริการเรื่องงานแต่งงานรูปแบบของครบวงจรทุกอย่างคู่บ่าวสาวมาใช้บริการเนี่ยก็อาจจะมีแบบคู่บ่าวสาวแบบชอบสไตล์แบบสบายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากใส่ชุดเจ้าสาวอยากใส่ชุดแบบว่านำมาเองเป็น private เสื้อผ้าส่วนตัวหรือว่าอาจจะใส่อยากใส่เสื้อผ้ามีสีสันเป็นราตรีหรือว่าเป็นชุดประจำชาติต่างๆให้เลือกไว้มากมายนะคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะคู่บ่าวสาวที่ต้องการถ่ายรูปนะคะจริงๆการเป็นแฟนกันมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแบบว่าใส่ชุดน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นชุดประจำชาติชุดราตรีสีสันก็ได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณวิมลพรสูงเจริญสิรินะคะผู้จัดการของร้าน The Classic Studio ค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็คงอยากจะเห็นแล้วค่ะว่าชุดวิวาของที่นี่นะคะรวมไปถึงชุดราตรีแล้วก็ชุดแต่งกายประจำชาติจะสวยงามมากแค่ไหนเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
All around, just like me, they long to be close to you.
แหมเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็รู้สึกอิจฉาตาร้อนเผาๆค่ะอยากจะแต่งงานกับเขาบ้างนะคะแต่เดี๋ยวต้องไปหาเจ้าบ่าวเป็นของตัวเองก่อนนะนะคะเอาเป็นว่าช่วงหน้าค่ะเอื้อยจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งสตูดิโอค่ะที่เขามีเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากๆนะคะและเขาก็มีการจัดนิทรรศการถาวรเรื่องการแต่งงานตำนานแห่งรักด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นพักกันสักครู่ค่ะ